ในวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำสิ่งที่ dark ที่สุดที่ยังไม่มีใครเคยทำ ผมเจอความลับเกี่ยวกับแท่นบูชายัญ และเรื่องที่แปลกที่สุดที่ไม่มีใครเคยรู้ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มตัดไม้กันก่อนนะครับ เออฉันลองค้นคว้านิดหน่อยแล้วบาโฟเมตกับซาตานอ่ะคนส่วนมากเขาใช้รูปบาโฟเมตแทนซาตานไปเลยเว้ยน้อยคนมากที่รู้ว่าบาโฟเมตกับซาตานไม่ใช่อย่างเดียวกันอะแบบอย่าว่าแต่คนไทยเลยคนต่างประเทศยังไม่ค่อยรู้เลยอะ
เออ ก็หลังๆมาเขาพยายามดันให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าแบบซาตานมันก็มีความเกี่ยวข้องกับหัวแพะเหมือนกันอะ
ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงไม่ใช่เหรอวะเอาจริงๆมันแทบจะไม่เกี่ยว <chuckles> คือตามประวัติแล้วคือเป็นเทพที่มีความงดงามมากแล้วตกสวรรค์มาเปล่าลูซิเฟอร์อะที่เขาเชื่อกันมากที่สุดอะ
เออก็ตามประวัติแล้วซาตานนั่นก็คือลูซิเฟอร์นั่นแหละ
เออก็คือซาตานก็ต้องเป็นแบบเป็นเทพที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ที่แบบโฉมงามสวยงามเปล่ามันไม่ใช่แพะไอ้เหี้ยเออมันไม่เกี่ยวกับแพะเลยเว้ยอันนั้นอะแต่แค่แบบจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ไงที่มาของแพะรับบาป
เออจริงแทนแห่งความสมดุลบาโฟเมตอะนิ้วหนึ่งชี้ขึ้นอีกนิ้วหนึ่งชี้ลง
ถ้าเกิดมึงพูดอย่างนั้นแสดงว่ามึงไม่นับถือในพระเจ้าเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขยายแคมป์จนเวลเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการบูชายัญพวก cultist กันนะแต่รอบนี้เราจะไม่ได้บูชายัญธรรมดานะครับผมจะบูชายัญเขา ทั้งเป็นใช่แล้วเราจะไม่ฆ่า
สด
cultist เลยคือยกเว้นตัวตีไกลนะเพราะเขาไม่ตามเรามาอยู่แล้ว
สิ่งที่ชั่วร้ายกำลังจะมาหาเราที่แคมป์ไฟในคืนนี้
เอามันไปด้วยเลยไม่มีตัวตีไกลเลยว้าย นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือ cultist เนี่ยเขามาบุกที่บ้านผมนะครับคือเขาน่าจะอยากร่วมปาร์ตี้บูชายัญของเรา <laughs> ไอ้สามคนนี้เดี๋ยวพวกนายจะได้ไปด้วยไอ้พวกทำไม cultist มันเข้าไปอยู่ในเหล็กแล้ววะมันทะลุเหล็กได้แต่ทะลุไม้อ๋อทะลุไม้ได้เหมือนกันไปปะไปกันไปกันไอ้พวก cultist นี้มันช้าจัง เดินเอาไว้หน่อยดีเฮ้ยฉันมีเลกันเดี๋ยวฉีดน้ำเรียกมันไอ้พวกตีไกล โอ้ฉันจะเรียกไอ้มอร์นิ่งสตาร์มา เอ้ยมาแล้วตัวหนึ่งโอเค โซนแต่ความเร็วมันคนละเรื่องเลยวะความเร็วมันไม่เหมือนกันอะ ฉันว่าบางทีเราอาจจำเป็นจะต้องปล่อยไอ้ขวานนี่ไว้วะอุ้ยมันเร็วมันเร็ว ไอ้ตัวหอกนี่ไวกว่าเพื่อนอีก มา <laughs> เด็กๆมาเลยครับ <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะบูชายัญเขาแล้วนะครับ ปึ๊บ ผมลงอย่างนี้ มาบโอเคเรามายืนมุมนี้ เรียบร้อยบูชายัญทั้งเป็นอ่ะดิน้อง มันขึ้นปะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ how to complete the ritual ritual ออลิกไกตันร้านขายของ Roblox ราคาถูกที่สุด เปิดมานานมียอดขายเกิน 1 ล้านชิ้น ของแต่ละชิ้นถูกมากซื้อเหมือนซื้อขนมเลยครับ 1,000 เพชรราคาแค่ 10 กว่าบาทเอง ตอนนี้มีโปรแจกเพชรด้วยนะ ถ้าใครหาร้านดีๆบอกเลยว่าห้ามพลาด ไอ้ขวานนี่ยังอยู่อยู่เลยเฮ้ยแบบนี้มันจะนับว่า cultist ยังอยู่ปะ
โอ้ยกวางมันตามนายไปด้วยวะ
เออนั่นแหละถ้าฉันตายนะก็มียาใช่ไหม
นายมีไฟฉายไปอย่าง นี่
อุ้ยอุ้ยกวางมาตี
เกือบ
อุ้ยกวางมันเร็วจัง
มันนับว่าเขาตียังอยู่บ้านเราอยู่
โอเค
คูทิส
อุ้ยตอนนี้เคลียร์กวางได้แล้วเหลือแล้วไปหาแมงป่องฉันจับกวางหย่อนลงไปในบ่อแล้วก็ปล่อยมันไว้ในนั้นแหละ <laughs> แมงป่องขออาหารหน่อยโอ้ยแมงป่องอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวฉันกลับไปพร้อมกับอาหาร
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
กินเนื้อดิบเลือดลดอืม
โอ้ ฉันกินเนื้อดิบตาย แต่ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วว่า
<laughs>
<laughs> เราสามารถจะบูชายัญ cultist ทั้งเป็นได้
โยนตอนนี้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย what the fuck
ว้ายยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
ต้องใส่เขาให้มันสุกก่อนที่จะกิน
ฉันพามันลงหม้อสุกี้อยู่ว่าแล้วก็อยากกินสุกี้วะ
Let it cook
<laughs> ฉันต้องการดาบ Inferno ฉันกำลังจะหิวตายอีกแล้วโอ้
อ่ะ
ไม่มีอาหาร
อ๋อเดี๋ยวอาหารต้องการอาหารใช่ไหม
ใช่
นี่
โอ้ขอบคุณพระเจ้าสมแล้วที่เป็นเกเบรียล <laughs> ผู้รับใช้พระเจ้าโอเคครับทุกคนตะกี้ผมลองแล้วนะครับที่เราจะเอา cultist ไปย่างแบบเป็นๆนะซึ่งมันได้ผลนะครับมันได้ผลดีมากเลยแหละเอาจริงๆแต่ว่าการจะล่อแบบจากบ้านเราอะแล้วก็ไปรวมกับไอ้พวกตรงนู้นด้วยอะครับคือมันค่อนข้างจะยากเพราะว่าไอ้พวกตรงนั้นน่ะมันไวมากแถมแต่ละตัวเนี่ยความเร็วต่างกันเยอะเลยนะตัวใช้หอกฝั่งนั้นนะครับคือเร็วมากอะเร็วมากๆพอมันแบบความเร็วไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรากะเวลาโยนลงบ่อยากนะครับรวมถึงเวลามีกวางมาด้วย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคอนเทนต์ตะกี้เราถ่ายไปเรียบร้อยครับ เราลงทุกตัวแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะทำจากนี้ก็คือ เราจะเอาทุกอย่างที่มีชีวิตเนี่ยครับลงไป โดยเขาจะต้องมีชีวิตด้วยนะ เพราะว่าบางคนบอกศพหมีโยนไปแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมคลิปที่แล้ว แต่ผมสงสัยเหมือนกันว่า แล้วถ้าเป็นหมีแบบเป็นๆเลยอะ มันจะได้ผลเหมือนกับตอนโยนหมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ฉันกำลังเอาหมาไปที่แท่นบูชายัญแล้ว โอ้ยนายขี่หมา What the fuck หมา แต่หมาเนี่ยคือเราพิสูจน์ไปหลายครั้งแล้วว่าแบบถ้ามาพร้อมกวางอะเราบูชายัญได้ แต่ถ้าไม่ได้มาพร้อมกวางล่ะ อุ้ยเกือบหล่น
<laughs>
เอ้ามันกลายเป็นอาหารไปเลยเว้ยแล้วมันติดปะเฮ้ย เอ้า <laughs> ฉันหล่นแต่มันมีศพ cultist ที่ตกลงมาแล้วไม่ได้กลายเป็นบูชายัญด้วยเว้ยเดี๋ยวตอนล่อลงไปอ่ะฉันให้นายเป็นคนล่อได้ป่าวะนายว่าได้ปะแมงป่องอ่ะ
ก็อาจจะได้แล้วมั้งเอ้ยมันขึ้นตอนนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นเป็นแบบแนวขั้นบันไดอะ
<laughs> มันเตี้ยเกิน <laughs> น้องมาเร็วน้องเอ้า
เอ้าลงหับ
ค่อยๆไต่ลูกเออ เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง <laughs> โอ้ยหมามาโอ้ยอย่าเผลอตีแมงป่องนะเว้ย <laughs> อุตส่าห์ล่อมาขนาดนี้เอ้ยกวางมาด้วยโอ้ยโอ้ยจะโอตายแล้วจะโอตายแล้วเฮ้ยกินไม่ได้กวางกันบ้างกวางมันออก
อาหารอาหารอาหาร
<laughs> จะอดตาย3รอบอะตาเนี้ย
ขึ้นที่สูงก่อนแล้วกัน
ฉันต้องรีบฆ่าหมาตัวนี้เพื่อเป็นอาหารสำรอง ไม่ฉันฆ่ามันไม่ทันโอเคป่ะแมงป่องโอเคเดี๋ยวฉันจะรอดูตรงเส้นเลย <laughs> แมงป่องมันโดดไม่ขึ้น <laughs> ไม่นี่ไงโซนนายก็พามันมาตรงบันไดนี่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 มันลงแล้วมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วเห็นปะ เออมันกระโดดไม่ได้หรอกนะมันลงแน่ โซนระวังฟ้าผ่า เฮ้ยได้
อุ้ย
โซนได้แมงป่องสามารถบูชายัญได้ฉันเดาว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยน่าจะสามารถเอามาบูชายัญได้หมดเลย โอ้ยไอ้นี่ด้วยเนี่ย โอ้ยมากันหมดหมู่บ้านเลยเนี่ยอันนี้จำไว้นะทุกคนมันมี1ขีดนะครับปึ๊บ อ้าว
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ Not like this
ตัวอะไรลงไปบ้างวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเดี๋ยวฉันยิงเรียกหมาได้เอ้าหมา warp โอ้โห
เขาติดหนึ่งที่เหลือหมา
อ๋อแสดงว่าหมาอัลฟาไม่ได้เว้ยหรือไม่งั้นก็เป็นที่ตรงนู้นอ่ะเพราะว่าตะเกียตอนลงมุมนู้นหลายตัวมันไม่สามารถบูชายันได้
โอ้นี่ไงหมาเล็กด้วย
ไปตัวที่หนึ่ง เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ลง มันไม่ลง ติดปะบูชายันเมื่อกี้
โอ้ยจะตายอีกรอบแล้ว
ไม่ติดว่ะเออหรือว่ามันไม่ได้วะแต่เราก็ทำได้นะแมงป่องเรายังทำได้เลยอะ
ติดเดี๋ยวลอง ไม่ได้
เดี๋ยวฉันเอาแมงป่องมาอีกทีคือฉันเดาว่าน่าจะเป็นเพราะเราลงให้มันลงเฉียงข้างเลย
ลุง
ลุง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 ซาฮูเหรอ เรียบร้อยฉันหยอดแมงป่องเนี่ยแมงป่องได้เว้ยฉันว่ามันได้เว้ยฉันว่าหมาก็สามารถบูชายันได้ฉันค่อนข้างเชื่ออย่างนี้แต่แค่ต้องลงให้ตรงจุดมากกว่าฉันจะพิสูจน์มันแม้ว่าฉันกำลังจะหิวตายอุ้ยเอาหมีเลยวะล่ะมาหมีกันเลยมาเร็วหมีฮ่าฮ่านายวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่เท่าเอเลี่ยนหรอก แต่หมีมันจะใช้ทริคโยนแบบแมงป่องไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเลือดเยอะเกินเอ้ยมันตีแรงเกินไม่งั้นตาย
Get over here ป่าวะ
เฮ้ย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  what the fuck หมีเฮ้ยหมีโดนลาวาแล้วไม่ตายหมีมันไม่ตายหมีมันอยู่ในลาวาเนี่ยตอนเนี้ย what เออนี่ไงนี่ไง นายยิงมันอีกนัดหนึ่งอะมันสนใจแน่
นี่
<laughs> เชี่ย what หมีตกกลางแล้วลูก
เฮ้ยตก
โอ้ <laughs> นายตายแล้วหมียังอยู่ด้วย ส่วนละสิ่งที่เจ๋งก็คือฉันก็กำลังจะตายเหมือนกัน ฉันกำลังจะอดตายด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไป เรากลับบ้านกันเถอะจะได้ปิดฉากสวยๆเฮ้ยโซนอาหารฉันจะหมดว่ะถ้าฉันหาแมงป่องฉันต้องเดินถ้าฉันหาแมงป่องไม่ได้เราตายแล้วเนี่ย ฮ่าอ๋อฉันเริ่มอดฉันเริ่มหิวแล้วฉันเริ่มอดแล้วไม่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 
เออ
เป็นการปิดฉากที่แย่มาก และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาหย่อนตัวอื่นๆอีกที่เรายังไม่ได้หย่อนนะคือตัวอื่นเนี่ยมันยากแล้วครับอย่างไอ้พ่อค้าหนังอะอันนั้นไม่ได้แล้วแต่เราเห็นแล้วว่าหมีเนี่ยครับโดนไฟไม่เป็นไรนะส่วนหมาอัลฟากับหมาธรรมดาบางทีมันติดบางทีมันไม่ติดซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ส่วนแมงป่องเนี่ยมันติดทุกรอบเลยนะไม่ว่าจะหย่อนตรงไหนก็ติดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ